มันจะตัดหลุมตัด
อืม
ป้าหลุมไม่ให้คนลน
อ่าไม่ให้คนลนเลย
ใช่แต่มีป้าอยู่
<laughs>
แล้วป้าไม่หาคนลน
ไม่ให้คนลนโอ้ย
แล้วแม่ของคุณย่าลน
อืมให้ลนจังนิดเถิด
แต่ แต่คนครับอยู่
คนขับอยู่
ใช่
อืมเก่งเก่งเก่งหลานยาเก่งเก่งเก่ง
วูตาดูด้วยตาเต็มรถตามแล้ว
เออตักเต็มรถดำเลย
แต่เราขยับได้
เออขยับได้
และจะต่อยได้
เออเออ
แต่เราดำติด
เห็น
แต่
รถดำรถดำไปไหวไหมอ่ะ
แต่ แต่เราดำติดเต็มดินเยอะเกิน
เออ
บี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 
บัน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 
เอาติด ติดดินมันเยอะเกินเอา
ใส่ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด
ไม่ แต่แต่เดี๋ยวเรามาขอช่วยแต่มันติด
เออแม่โคช่วยแม่โคช่วย
เอามันติด
แม่ แม่แม่มันติดมันติดมันติด
เอาติดก้อนหิน
กิดก้อนหินอ่ะธรรมชาติธรรมชาติ
แต่ดูยืนสิดูมันท่าทำท่ายืน
เออดันไปไป
เอาติดหลุม
เอาแม่คอลุยลุย
แต่มาคอไปไม่ได้เราหมุนไม่ได้
หมุนได้
แม่
แม่
แต่มาคอ
แม่แม
ช่วยเราหมุนไม่ไหว่ เกือบเอาติดอีกแน่
เอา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  โอ
ก็เห็นวิ่ง้ไหวแล้วคว่ำ
ลดความเลยเอาเอาขึ้นเอาขึ้น
แม่ก็เห็นวิ่งไหว
อืมเอาขึ้นเลย
แต่เราทีนี้เย็นแบเลย
อืมอืมอืม
อ้าไปเติมดินใหม่
จ้า
ขอหลังไป
อู้สนุกเย็นดีเนาะบ้านสวนเราเย็นไหม
เย็นเจ้าค่ะ
เออเย็นดีกว่าไปอยู่ในห้องแอร์ห้องแอร์คันๆเนาะลูกเนาะ
ใช่แต่เรามาคอต่ำไม่ไหวและเหนื่อย
อ้าว แม่โคมันจะเหนื่อยยังไงมันเป็นรถเนาะ
แต่อันนี้ว่ากลางกระบาลไม่มีสมบัติ แต่อันนี้เยี่ยมอันนี้เยี่ยมไม่กลาง มี มีทอน
เออ
แต่เรามาคอจะมาคอหาทอนอยู่
หาทอน
ใช่
โอ้ยทองเอาไปทำไมเนาะทองนี่
ทอนเอาไว้ให้ย่าดูแต่ทอนหายไปไหน
ไอ เออ <laughs>
ทอนลดน้ำแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ทำไมทอนมันลดน้ำได้ล่ะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ทอนมันคนเหรอเนี่ย
อ่าแมคโครแมคโครอุ้ย เล่นสนุกสนาน
แต่แต่มาคอตามไม่ไหวแต่มาคอได้แต่จะคอแล้วคอจะลงมาเจอทอน
อืม
แล้วแล้วเรามาขุดขุดดินดู
อืม พาดเล่นสนุกเถอะวะ
ขุดดิน ขุดดินแล้วเราจะจะติด
ฉีดวัคซีนทีนึงยาก็หมดไป
แล้ว คุณย่าแต่ แต่ถ้าเติมดินเยอะๆแล้วล้อมันจะติดหลุม
เหรอ
แล้วดูสิดูย่าดูล้อ
ล้อล้อมันจะติดลม บัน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 บ
ก็เห็นไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรไม่ทันนี่นี่รถตำรวจรออยู่ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่ทำแรงนะคะ
อ้าว ไม่ มันก็เกิดเห็นไม่ไหว
เออไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็ทำเอาแต่น้อย
แต่ตอนนี้
ต้องต้องเล่นเบาๆของมันจะไม่เสียเดี๋ยวนี่รถตำรวจรถตำรวจรอช่วยแล้วกลัวอะไร
แต่ดู แต่ตอนนี้ก็เห็นวิ่งไหว
เออแผ่นดินไหวโอ้ย
แต่เรามาขอบันอยู่มันแล้วไม่เคยเห็นวิ่งไหว
เออ
แต่ทำไมนี่มันต่อได้
เดี๋ยว ย่าย่าเอาลวดต่อให้ครับ
แต่มันต่ออยู่นิ่น
เออมันจะทีนี้มันจะอยู่ทนเลยแหละ
แต่
โอ้ยย่าร้อนแล้วเหรอ